หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดินทางมาตรวจความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับนี่ คุณหมอนะครับ ธีรพุทธนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผอ.โรงพยาบาลหัวตะพานนี่นะครับนี่ ยังอยู่ในชุดอยู่นะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูนะครับ มาครั้งก่อนนี้ก่ออิฐไปนิดเดียวนะครับ ตอนนี้นี่สูงแล้วนะครับ เริ่มจะเป็นช่องเป็นห้องแล้วนะครับนี่ มีเปรียญธรรม 9 ประโยครูปแรกของวัดบ้านเก่าบ่อมาด้วยนะครับนี่ ย้ำครั้งที่สองนะครับ <laughs> เปรียญธรรม 9 ประโยคของวัดบ้านเก่าบ่อรูปแรกนะครับนี่ หลายห้องอยู่นะครับนี่ วันนั้นนะครับ คุณหมอนะครับ กับเจ้าหน้าที่ช่างพจน์นะครับ ได้อธิบายนะครับ ห้องต่างๆ ที่ทำงานต่างๆ นะครับ แต่ว่ากับผมอาตมาภาพก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เด้อนะครับนี่
มาหามือเนาะ
ทางนี้ใดนี่ละนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกฝ่ายนะครับ พร้อมจิตพร้อมใจร่วมกันสร้างนะครับ โรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ เพื่อให้แยกส่วนจากญาติโยมต่างหากนะครับนี่ เด้อ